ส่งให้เราก็ได้มีรออยู่นี่ก็ได้
ครับ
อำเภอเราเป็นหนึ่งในสี่ ออกนิดนึงถนนถนนเขาบอกว่าถนนเส้นจากรางหวายไปห้วยลึก
ตลาดใหม่เราขวัญค่ะ
ตลาดใหม่เราขวางที่ว่าน้ำ สี่ปี
เวลาแล้งเราก็ได้ใบเอง
ทางหลวงทางหลวงทางหลวงใช่ไหมทางหลวง อยู่อยู่ที่ทางหลวงตรงไหนครับผม
นายพนมทวนครับ
พนมทวนเหรอครับ
มีแค่นั้นสุพรรณนะ
ครับครับ
อ่าอ่า เชิญครับเชิญครับ แล้วพี่เขาเดินลำบากนะ อ่า
อ่าถือยาไว้ด้วยได้เห็นกล่อง ถือยาด้วย
ไม่มาทั้งกองเนี่ยตรงนี้
เพื่อห้วยกระเจ้าครับ จะแบ่งเป็นสามท่อนใช่ไหมครับถนนสายนี้
ครับ
เราก็จะช่วยตรงนี้สิบสองหลังก่อนนะครับ
สอง
ครับ สิบสองหลังคาเรือนก่อน
หมู่นี้หมู่ที่ว่าอะไรครับท่านครับ
หมู่ที่แปดตำบลสาลงเรือครับ หมู่นี้จะมีคลองไหลผ่าน ตรงที่อยู่ริมคลองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบมากกว่าที่อื่นหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้น้ำก็ลงไปประมาณเกือบฟุตแล้วนะครับ
ลงไปประมาณ
ลงไปมาเกือบฟุตแล้ว
ครับ
ก็ถ้าไม่มีน้ำเติมลงมาก็คงจะทุเลาได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ครับ
แล้วมีหมู่อื่นใน ตำบลสระลงเรืออีกไหมครับ
เชิญท่านนายกครับ
ครับมีหมู่ที่หกบ้านห้วยลึก หมู่ที่สิบเจ็ดไผ่สีทองหมู่สองไผ่สีหมู่สามห้วยยางหมู่สิบยางทองหมู่สิบเอ็ดบ้านบ่อเงินหมู่สิบหกหนองพญางูหมู่ห้า ก็ท่วมไปประมาณเจ็ดสิบแปด
หมู่สิบห้าด้วยหมู่สิบห้าด้วย
หมู่สิบห้าวังลักหลายหมู่บ้านทั้งหมดมีสิบเจ็ดหมู่
ครับ
ท่วมเกือบหมดเลย
ตอนนี้ก็ได้รับเรือจากทางฝ่ายทหารใช่ไหม
ครับเป็น
มาช่วยเวลาที่ลึกๆหน่อย นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ปภก็จะส่งเรือท้องแบนลำใหญ่มาให้สองลำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมอบสิ่งของให้กับพี่น้องนะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเชิญทั้งทางทั้งทางหลวงกับทางโรงพยาบาลทางสาธารณสุขก็มาร่วมกับทางเทศบาลด้วยแล้วกันนะฮะเทศบาลเราก็ไวมาก
อ่าเรียกตามรายชื่อเลยจ้าเรียกรายชื่ออยู่ที่ใครเรียกตามรายชื่อเลยอาการเรียก
โรงพยาบาลห้วยกระเจ้าเฉลิมพระเกียรติก็มาวันนี้
ตามรายชื่อเลย อ่ะพี่ใหญ่เรียกก็ได้ครับพี่ใหญ่ อ่าเราเรียกมาอ่าอ่าเรียกมา เรียกตามรายชื่อเลยจ้ะ
เออถือไว้เลยพี่อ้ออยู่บนนั้นนะ
แจกทีละคนแจกทีละคน แจกทีละคน
รัษฎรยืนแถวนี้เออรัษฎรอยู่แถวสองนี่เดี๋ยวเราจะไปยืนไปส่งให้ตรงนั้นเลยก็ได้อ่ารัษฎรยืนแถวเลยสิบสองคนยืนเลยอ่า
อ้าวได้ได้ อ่า อ่าหลังคาที่ได้รับของนะครับ
สิบสองคนยืนเลยฮะยืนเลยฮะเดี๋ยวจะมอบให้เลย
แจ้งมาครับ
ยืนเลย
มา
เออท่านสมาชิกก็อยู่ข้างบน โหลนึงพอดีเลยใช่ไหม
สาม เก้าสิบยังขาดอีกสองบาท เอาเอาใครมาแทนคนหนึ่งได้ได้อ๋อ ของเหลือเท่าไหร่
อ๋อ
สิบเอ็ดอ่ะ
มายืนมายืนมามายืนมา
ไปแล้ว สาม
เอามายืนเถอะ
เก้าสิบ อ่าสิบเอ็ดอ่า อ่ามา อ่าช่วยกันมอบช่วยกันมอบ
อ่ายกยกมอบคนแรกก่อนอ่ะ
ช่วยกันมอบ
เออยกมอบคนแรกก่อนอ่า
อ่าให้คนพิการ
เอามาคืนแล้วเหรอ อ่าอ่าอ่า ไล่ไล่มาถึงไล่มา อ่านั่นคนแรกอยู่ที่นั่นพี่เขาขาไม่ดี อ่า
อ่าเชิญท่านนายอำเภอสาธารณสุขเลยครับตำรวจมา
ไอ้หลีกไปหลีกอ่ามอบ อ่ามอบ
ตำรวจมา หน่วยงานไหนมามาให้เข้าถึง
ผู้ใหญ่มาอยู่กับผมนี่เดี๋ยวไปกับผมนี่เออ
มามา
อ่าเชิญท่านทางหลวงครับมา
อ่า
อ่าเชิญท่าน เชิญครับท่านครับอ่ามอบเลยมอบกับท่านนายกมอบกับท่านนายก
อ่าผู้กอง อ่า ครับ
อ่ามอบกับท่านนายกเลยครับ
ผู้ใหญ่มา
อ่าผู้ใหญ่มากับพี่มา
ครับ
อ่าอ่าถือไปเลย อ่า มีท่านสมาชิกเป็นแบ็ค อ่ะคุณตู่ไปยืนหน้านี่มามอบเร็ว